มาตรแสละครับ
ขมัดโมปีขแม่
มันบางครั้งมันคือว่าเราเล่นใช่ปะ
ไม่ยังล่ะ
ผมอุตส่าห์ถามดีๆตามธรรมดาผมไม่เคยถามคนดีไปนี่ดิผมอุตส่าห์ว่ามาตรแสละครับมาตรใส่ผิดแมมทีปะนี่
เนี่ย
โอ้ โหคือซวยเถอะวะ
ขแม่มันเมนกุย
แม่มึงละคุยอ่ะ มึงยังไม่ยั่วนะ
แม่นหยังเอาใจ
สอกซับหน้าผากจะบาดเด้
มัดบรรทายจอเต้
เตะเด้
โอ้ย
เตะบ่เตะบ่ว่าเตะกูเตะมึงก่อนดิ
อันไหนอันไหน อย่าทะเลาะเบาะแหวงอย่าขาดแยก
ช่วยขมัดพ้อง
โอ้ออกพ่อบ่ออกพ่อบ่
โอ้ยบักฮานี่ขยานพะโล้ข้างนั้น
เจ้าจะมาบอกขอขางมันพีบอกไปจังได้ผมก็สนใจผมเครียดผมจะเศร้ากันแล้วกันนะ
ผมไม่ได้เข้าคาง ไม่หยังเอา
คอยถามดีๆเจ้าก็ได้ยินตัวผมก็นำข้า
โอ้ย
โอ้ ไม่เครียดแห้งถึงเหรอ
เขาว่าหยังให้ก็เอา
ผมถามดีๆมาตาใสละครับมาตาใสผิดแม่มันถึงมันว่า มันยังมันทำใจมาเลยมันยังว่าแม่มึงละเหม็นกุย โอ้ท่านั่งย่อๆเตะบ่
<laughs> สลักศิลาทองมานี่ท้าวโอติส
ขมัดทาขมัดโมปีขแม่
น่าน่ะ
ขแม่เมนกุยขมัดทาเจ
แม่มึงก็คุยกันมึงจะบอกดูอะไร
มัดบรรทายจอเต้
เตะโลดเตะโลด
ฟังคนเนี้ยกำปั้นสิใส่หน้าผากเอาจะบาดซะเนาะ
ตีบ่เรียกมองให้หลีกู
เขาบอกได้ว่าจังสันผมถามเขาแล้วเขาบอกว่าเขามาจากชายแดนคาแมคาแมแปลว่าเขมร
ฮะ